Golfjetsup ครับ นี่ครับ วันนี้ที่ Laem Chabang ครับ ได้เจอกับแชมป์สิงห์แชมเปี้ยนชิพนะ สิงห์ออลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ เด่นวิทย์ เดวิด บริบูรณ์ทรัพย์ครับ หลุมหนึ่งครับ นุ่มๆก่อนครับหลุมแรก สบายๆ Laem Chabang หลุมหนึ่งนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกหลังจากที่ได้แชมป์ที่สุวรรณนะครับ เป็นไงความมั่นใจมาขึ้นเยอะไหม
ความมั่นใจแล้วก็จริงๆก็เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะ
การเล่นก็คล้ายๆเดิมใช่
ก็คือกอล์ฟเกมบุก
เกมบุก
นี่เดี๋ยวนี้เขาต้องสายกอล์ฟเกมบุกนะครับ หนุ่มๆตีไกลๆ
ให้ฉลาดขึ้น
เล่นฉลาดขึ้น อ๋อเพราะเมื่อก่อนมันมีบุมบามอะนะ
ใช่
โอเค ก็ชนะแล้วก็ปลดล็อกไปได้หน่อยนะครับ โอ้หญ้าเนียนมากครับ ที่ Laem Chabang นะฮะหญ้าน่าจะพันธุ์เดียวกับสุวรรณเลย แล้วตอนนี้เด่นวิทย์ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่สนามกอล์ฟชีจันทร์ครับ
สนามกอล์ฟชีจันทร์นะครับ
ชีจันทร์
ก็อยู่ใกล้ๆสนามกอล์ฟฟีนิกซ์นะ อยู่แถวเขาชีจันทร์ที่เป็นที่ท่องเที่ยวของ
ใช่
เมืองพัทยานะครับ
สนามดีมาก
สนามดีมากสนามซ้อมได้ข่าวว่าแบบสุดยอดเลยใช่ไหมซ้อมกับหญ้าเนียนๆเลย
ก็ใช่ครับ
อืม
ซ้อมกับหญ้าก็หญ้าดีเลยครับ
หญ้าดีเลยใช่ไหมอืม
ทุกวัน
แล้วเป็นสนาม private ไหมเขาชีจันทร์เนี่ยสนามชีจันทร์
ไม่ใช่ private นะครับเขาเปิดให้คนธรรมดาเข้าไปซ้อมได้
อ๋อ ก็คือท่านนักกอล์ฟที่อยากสัมผัสบรรยากาศแบบสนามกอล์ฟระดับโลกเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็เรียนเชิญเขาชีจันทร์นะครับ
ใช่ครับหญ้าใช้ได้เลย
หญ้าใช้ได้เลยนะ
ก็สนามก็จริงๆก็เป็นสนามที่ค่อนข้างยาวด้วยเล่นกับลม
อ๋อสนามยาว
ใช่
อือฮึ
โล้นๆไม่มีต้นไม้ก็ลมเน้นๆครับ
โอเค แล้ว plan ข้างหน้าเรา อนาคตของอาชีพกอล์ฟของเราเนี่ยเรามองไปข้างหน้าอีก ประมาณสัก4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะไปเล่นทัวร์ไหนอยู่ครับตอนนี้
ถ้า
วางแผน
ในภายใน4-5 ปีก็อยากให้เข้าไป top top ของโลกครับใช่
อืมฮึอืมฮึ
อยากเล่นใน PGA ทัวร์ European Tour ก็ได้ครับ
โอเค อืมพอได้ข่าวว่าเดี๋ยวปีนี้เด่นวิทย์จะไป qualify ที่ European Tour
ใช่ครับ
นะครับที่สเปน นะครับ ก็
ไป stage แรกอังกฤษก่อนครับใช่
stage แรกอังกฤษก่อนอ๋อต้องไปเล่นที่ stage แรกเนาะ
First stage ครับใช่
เพราะเราเพิ่ง turn pro นะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ final ที่
สเปนครับ
สเปนนะครับ โอเคก็ขอให้เด่นวิทย์ประสบความสำเร็จครับที่
ครับ
สเปนนะครับผ่านที่อังกฤษแน่นอนอยู่แล้วมั่นใจ นะครับ
ขอให้เป็นอย่างที่
นี
คิดไว้นะครับ
่ อ่าฮะ จะขอบคุณสปอนเซอร์อะไรไหมครับที่ช่วยสนับสนุนผลักดันเราตอนนี้
ก็อยากขอบคุณ King Power ครับแล้วก็ สนามกอล์ฟชีจันทร์ครับใช่
โอเค
ก็เป็นสปอนเซอร์หลักๆแล้วมี
ครับ
Trust Golf ด้วย
โอเค
ที่ให้ Exempt เป็นบางแมตช์
ครับผม
ครับใช่ครับ
โอเคนะก็นักกอล์ฟอาชีพก็ต้อง ประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอยู่ที่สปอนเซอร์นะที่จะช่วยเหลือนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเค โอ้ flight ball เขาสวย เยี่ยม
ครับ
เผื่อลมเยอะไหมเมื่อกี้
ก็120หลาตีไปประมาณ126ประมาณเนี้ยครับใช่
โอเค
เต็มเต็มเลย
อือฮึ
ขึ้นไปก็ตกน่าจะหลังธงนิดนึงถอยกลับมาหน่อย
หลังธงแล้วถอยกลับมาเนาะ
ใช่ครับ
โอ้แสงสวยว่ะบรรยากาศ Laem Chabang ตอนนี้
อากาศดีมาก
อากาศดีเนาะ
ใช่
หลังแมตช์ก็เชิญชวนนักกอล์ฟเนาะ
สบาย ครับ
สภาพสนามแบบ perfect tournament condition นะครับ Laem Chabang International ครับ
ครับ
อันนี้เป็นหน้าตาของ Yardage Book ของแมตช์นี้นะครับ Singha Pattaya open 2022 นะครับ 20 years of greatness นะครับก็ แมตช์ Singha Pattaya ก็จัดมา 20 ปีแล้วนะครับนี่ นะครับ นี่ในนี้ก็จะมีรูปบอกนะครับ layout สนามนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวของ Yardage Book นะครับก็จะมี ระยะที่พ่นบอกอยู่กลางสนามนะครับ พวกระยะพวกนี้เนี่ยจะ ยิงไปที่หน้ากรีนนะครับ ซึ่งเป็นตัว T ตัวนี้ครับ ตัว T หน้ากรีน แล้วก็จะบวกกับ pin ตรงนี้ที่ทางทัวร์นาเมนต์จะให้มาในทุกวันนะครับ ทุกวันจะเปลี่ยนธงนะครับ จะเห็นว่าวันนี้โปรภูสิทธิ์ไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับ พอดีเขาเพิ่งไปแข่งที่แมตช์สมาคมกอล์ฟอาชีพนะครับ ที่สนามเขาชะโงกได้อันดับ 2 มาก็อยากจะพักอยู่บ้านนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเดินทางมาวันอังคารแล้วก็วันพุธตอนหลังเที่ยงก็คือโปรแอมนะครับ นี่ตอนนี้โปรเจกต์มาซ้อมวันอังคารนะครับ tee off 7 โมงเช้ากวนแรกครับ นี่ครับ อาทิตย์นี้โปรเจกต์เอาพัตเตอร์ใหม่มาใช้นะครับ เป็น PLD นะครับที่ย่อมาจาก Putting Lab Design นะครับ อันนี้เป็นรุ่น DS 72นะครับสวยมากนะครับ เป็น mallet เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวสีชมพูนะฮะแล้วเป็นก้านงอนะครับ grip ก็จะเป็นตัวคลาสสิกของปิงนะครับพรีเมียมมากครับตัวนี้เนื้อนุ่มมากแล้วก็เหล็กเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กที่กลึงมาจากชิ้นที่มันสี่เหลี่ยมอะครับ ค่อยๆใช้เครื่อง CNC กลึงออกมาเป็นตัวพัตเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ความแม่นยำมาก แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเป๊ะนะครับ น้ำหนักดีมากครับ อยากให้ไปลองทดสอบดูครับเฮ้ย เดวิด ไม่ได้นะ ที่หลุม9 Laem Chabang คุณจะโดนผมข้ามหัวไม่ได้นะ เฮ้ย ยังไงครับ
ยอมครับยอม
โดนสับขาหลอกครับ มีจังหวะอัดขี้ยวลาดครับลูกนี้มีมาเสมอกันอยู่ครับตรงนี้ครับแหมไกลกว่าเดวิด2 หลาก็ถือว่าไกลกว่านะครับ กี่หลาถือว่าไกลกว่านี่ครับแหมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะซูมดูว่า ลูกใครเป็นลูกใครนะครับแหมไปดูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องเป็นคาราเวนะฮะนี่เดวิดครับอันนี้นี่ดูลูกโปรเจกต์ดูลูกโปรเจกต์อยู่อย่างนี้โหประวัติศาสตร์นะเนี่ยนี่เฮ้ย
ยอมครับยอม
ยอมเหรอ เจอลูกมั่วเข้าไปครับ
ขวาไปนิดนึง
นี่นะครับ ช็อต2พา5หลุม9เนี่ยมันจะบัง นะครับเลยต้องเดินขึ้นมาดูว่า สมมุติว่าเราตีมาแนวเนี้ยกรีนมันอยู่ตรงไหน นี่ โอเค รู้เรื่อง นี่ก็จะเป็นคลับเฮาส์นะครับ โอเค ตีมาอยู่ขวานี่ชิปไม่ยากครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป ที่รอบ A นะครับ ซึ่งรอบนี้ไม่ค่อยได้เล่นกัน นะฮะทำใหม่ใช่ไหมแคดดี้สนามทำใหม่ใช่ไหมรอบ A อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเดินขึ้นเนินอยู่ <sighs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สวยเลยอ่ะ หญ้าเนียนมากโอ้โห สวยมากครับ
เราอยู่กับยูทูบเบอร์เลยนะ มึงคิดว่า กี่ทีในชีวิตกูที่ไม่ได้บอกว่าลูกแรกตีตรงอ่ะเฮ้ยพอดี
ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลย
ใช่ขึ้นหลุมนี้ผมไม่คุ้นแล้ว หลุมแรกดูมีลางๆ
ผม12ครับ พา4
เยี่ยม เพราะว่าครีเอทีฟเรามันได้ไม่เยอะนะผมว่า
นี่ครับมีคนสมัครจะเป็นครีเอทีฟของช่อง Golfjetsup ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้ดีครับผมโปรจิ๋วกำมะลาครับถ้าเกิดกล้องช่อง Golfjetsup รับสมัครโปรดิวเซอร์ผมยินดีนะครับ
นะครับแล้วมีลูกมือคือตาต้า
ใช่ครับ
แนะนำหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ตะวันครับตะวันวงพันธ์ชื่อต้าครับ
โอเค
พวกผมจะเป็นทางสาย N นะครับ entertain นะครับ รับสมัครนักกอล์ฟเฉพาะผู้หญิงนะครับที่จะมา
นี
ขอ่บคุณครับผม
ช่องนี้แฟนคลับต้องการอยู่เรื่องเนี้ย
โอ้จริงเหรอครับพี่
แฟนคลับต้องการถูกต้องถูกต้อง
โปรจิ๋วนะครับผมโปรจิ๋วครับผม
โปรจิ๋วนะ
ขอบคุณครับ
นักกอล์ฟสายหื่นเยอะครับช่องนี้
อย่าเอาเรื่องจริงไปบอกเขาสิครับผม
อ๋อ โอเคครับครับผม
ไอ้ใจเย็นดิ
เห็นโปรจิ๋วบอกว่าไม่ธรรมดาต้องส่องหน่อย
เอาเลยเหรอ
ยังไงครับไม่ธรรมดานี่เรื่องกอล์ฟหรือว่าอะไรครับ
ธรรมดาเนี่ยครับ
แผนการเล่นหรือว่าอะไร
ทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ครับผมไม่ค่อยธรรมดาหรอก
ถือว่าสุดนะ ธรรมดาไหมโปรจิ๋วคนนี้
คิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
ลองคิดดูนะครับเบอร์โทรในโทรศัพท์เนี่ย
ครับ ครับผม
ปกติจะเป็นเมมพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยอันนี้เขาก็เมมพ่อแม่ปกติครับ
ครับ โอเคแต่หลอก
แต่พอไปในไลน์เนี่ย
อ่าฮะ
เฮ้ยผมแค่หยิบโทรศัพท์เขามาเปิดเอ้าทำไมมีแต่รูปผู้หญิงผมตกใจมากเลย
เอ้า เฮ้ยถ้ามีลูกผู้ชายก็ต้องคิดหน่อยดินี่พูดลูกผู้หญิงก็ถูกแล้ว
ใช่ มีกลุ่มแบบอะไร Dark Rider อะไรด้วยผมก็ไม่รู้ทีนี้
เอา เอา
ผมงงมากเลยครับ
มันโดนปิดไปแล้ว
เอา
โดนปิดไปแล้วเฮ้ยอันนั้นคือกลุ่มอะไรอ่ะ
เอา กลุ่มอะไรครับไหนตาต้าแถลงหน่อยฮะ
เขาเรียกว่า
เปิดประสบการณ์ใหม่
มันเป็นเหมือนโรงเรียนนะครับเขาเอาไว้ส่งกันบ้านกัน
โรงเรียน ส่งกันบ้านอ๋อโอเคครับ
ใช่
แม่เชื่อว่าแฟนๆช่อง Golfjetsup น่าจะมีสายนี้อยู่ด้วยนะครับ
เรียบร้อย
ตีไปเถอะนั่นซ้ายขวาข้ามอยู่แล้ว
317ซ้ายซ้าย มุมนี้ต้องทาง เก่ง
เฮ้ยตาต้าแม่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เยี่ยมครับ แต่พายุเข้านะพี่ลูก
แฟร์เวย์รอบนี้เนียบมากนะ ดูหญ้าครับโอ้โห หญ้าดีมากอะ ฟูแน่น นี่ครับ พา3 220 หลานะครับ นี่ ก็ถ้าทวนลมก็ต้องกระบองอะครับ ดูกรีนครับ แฟร์เวย์หญ้าแน่นมาก คอร์สนี้นะเขาเรียกว่าคอร์ส Mountain นะครับ ก็ปรับปรุงมาใหม่นะฮะ layout ดีเลยอะ จิ๋วมีอะไรจะสอนท่านผู้ชมไหมครับลูกนี้
ลูกนี้ครับก็จุดตกเยอะครับก็เล่น ให้ลูกลอยบนอากาศน้อยที่สุดครับ
โอเคใช้ loft อะไรครับ
ใช้56ครับ
โอเคครับ56ตำแหน่งลูกไว้กลางๆหลังๆขวานิดนึงนะ
ลูกไว้ขวานิดนึงครับ ใช่ครับแล้วก็
เน้น contact ลูก
ก้านกับแขนจะเป็นแนวเดียวกันครับผม
โอเค
แล้วก็หมุนไหล่ นี่ครับผม
นี่ครับ โปจิ๋วครับ
เยี่ยมครับ
หมุนไหล่ดีมาก โอเคคลิปทั้งสองลูกนะครับ
ขอบคุณครับ
แมท
หญ้าดีมากอ่ะ
ไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะหายากนะ หญ้าแบบราบอย่างนั้นนะ
ลาบนี่ฟ้าอันนี้ฟลายเยอะกันนะ
ใช่ใช่
<laughs> แบบต้องแบบลดเหล็กเยอะอ่ะ
เหมือนแบบราบเกาหลีอ่ะ
มาแล้วครับโอ้ภูสิทธิ์ครับ มาถึง Laem Chabang เรียบร้อยนะฮะ แหมเป็นไงบ้างครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ เฮ้ย
เดี๋ยวใส่เสียงตบมือหน่อยไง
หลอนไปแล้ว
เอาหรอแล้วเหรอ
อืม
อ๋อตรงนี้มันมีเส้นนะ นักกอล์ฟก็จะชอบโรคจิตนะฮะคือถ้าใครมาตีเส้นก็จะต้อง มาพัดเหมือนมาเช็คอินนะฮะ นี่ภูสิทธิ์ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้ โอเค ลายซ้ายประมาณ ซ้ายขอบนะฮะ นี่
โหนี่ไม่ได้ ลงคลิป กี่เดือนแล้วครับ
เป็นเดือนแล้วฮะ
อ๋อเป็นเดือนแล้วนะ
วันนี้ช่วงเช้าก็ไปอัดกับ เดวิด
เดวิดเหรอ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
เดวิด
สลันนะฮะ
ไงไกลไหมเดวิด
เดวิดไกลดี โหดโหด ตีเหล็กคม
ว้าว
อ้าว
กินเร็วเนาะ
กินเร็วครับ กรีนนี้น่าจะเป็นกรีนใหม่นะฮะกรีนซ้อมใหม่ถือว่า ครบมากนะฮะ เนี่ยดูสิ ใหญ่มากดู มีให้ซ้อมหลายจุดแล้วก็ด้านหลัง ตรงนู้นก็จะมีกรีนซ้อมชิปด้วยชิประเบิดทรายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหนนะฮะ เอา ยังไงครับ ไม่เกิดการเรียนรู้เลยฮะ
โอ้เราพัด ต้องเอาถึงดิ
อ๋อ แม่ วันนี้โปรภูสิทธิ์ใส่ปลอกขาด้วยนะฮะ แม่ ปลอกแขนไม่พอนะต้องมีปลอกขาด้วยนะฮะสปามไทยแลนด์นะฮะ
เดี๋ยวสักพักใส่ปลอกคอแล้วครับ
เอาอ๋อเดี๋ยวใส่ปลอกคอแล้วฮะอ๋อล่ามโซ่เลยครับ แม่ ดุอะไรขนาดนั้นนะต้องถึงก็ต้องล่ามโซ่นะแม่
รอปะ
หรอ เนี่ย
เย็นสบายดี
ปาล์ม กระชับเลยนะ
โอ้
โอ้ยหยุดจัง นี่ครับกรีนซ้อมชิปนะครับของ Laem Chabang นะโอ้โห เนียนกิ๊บ อุ้ย เบ็ดใหม่เหรอ
ไม่
ตอดเลยว่ะ
พิเศษจัด
สนิมเคลอะอะไรขนาดนั้น
พร้อมนี่ <laughs> จบที่เดิมเลย
ไม่ได้เกิดการเรียนรู้เลยฮะ
สามลูก
ไอการเปิดหน้าร่องนี่มันคืออะไรครับโปรภูสิทธิ์
เอาเวทใหม่เราก็ต้องมา เปิด อะไรมันจะเคลือบสารอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อพวกสารเคลือบทั้งหลาย
ใช่เราก็ต้อง
ให้มันมีความสากใช่ไหมครับ
เอาทรายมา
อ๋อ
มันมีความ ดูด
คิดไปเองไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่น่านะ มันก็ต้องมาซ้อมระเบิดทรายก่อนนะมันจะได้ แต่จริงๆครับที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะมีสารเคลือบเพราะว่า ถ้าไม่เคลือบเนี่ยสนิมก็ต้องกินมาก่อนนะ
อ่า
มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรฉีดน้ำมันอะไรมานะครับ
อุ้ยแกะออกมาน้ำมันมันเนาะ
อ๋อเยิ้มๆเลยใช่ไหม
เยิ้มๆเลย
เนี่ยเห็นไหมมีสนิมด้วย ไม่ค่อยได้เช็ดอะดิโอ้ อะไรครับเนี่ย
เพิ่งจะมาเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วอาทิตย์ที่แล้วผลงานเป็นไง
เอาที่สองไง
เข้าที่2ครับที่ Thailand PGA นะครับแม่
PGA
PGA USA เหรอ Thailand นะเด
มีคนถามใน Facebook บอกว่ารับมากี่ล้านครับโปร
ฮะ รับมากี่ล้านเลยเหรอ
ได้
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้จะตอบเขายังไงดี
เฮ้ย
เขินนะ
อ๋อ เฮ้ยได้หลักแสนก็โอเคแล้วเล่นเมืองไทยก็ หลักแสนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว